ยางแตกบนทางหลวงเกาหลีนะครับไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่า โซชิบหายครับ
ชีวิตหลังแต่งงานแฮปปี้มากค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มว่านไฉและภรรยาดาราสาวอายกมลเนตรเรืองศรีล่าสุดนะคะถือโอกาสบินไปเที่ยวเกาหลีพร้อมกับทำคอนเทนต์เสิร์ฟความสุขให้กับแฟนคลับทางช่องอาสาพาไปหลงค่ะแต่ว่างานนี้นะคะเกิดเหตุไม่คาดคิดรถเกิดยางแตกบนทางหลวงประเทศเกาหลีใต้ทำเอาทั้งคู่กลายเป็นผู้ประสบภัยต้องทนความหนาวอยู่บนถนนด้วยอากาศติดลบหกองศาเรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสด recap สรุปจบในสามนาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องของเรื่องคือคุณว่านไฉกับคุณอายนะคะเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ค่ะระหว่างที่ขับรถกลางดึกนะคะเกิดเหตุยางแตกบนทางหลวงเกาหลีบอกว่าขับไม่เร็วค่ะประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าเจอก้อนน้ำแข็งอยู่กลางถนนค่ะก็เลยเหยียบไปทำให้รถยางแตกค่ะ คุณว่านไฉบอกว่ามีรถมาช่วยเหลือค่ะล้อหลังมันแตกก็เลยต้องลากไปซึ่งเราจะสลับล้อหน้าไปใส่ล้อหลังค่ะอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับกว่าจะถึงโซลไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าโซลชิบหายเลยครับและนี่คือเลขทะเบียนไปซื้อหวยกันนะครับเดี๋ยวผมซื้อด้วย พูดแบบนี้นะคะทางด้านของแฟนคลับก็เลยพากันซูมไปที่เลขป้ายทะเบียนรถยนต์ค่ะพร้อมกับให้กำลังใจทั้งคู่นะคะบอกว่าฟาดเคราะห์ไปค่ะบางคนเนี่ยก็เข้ามาแซวนะคะบอกว่าขอให้ถึงโซลเร็วๆนะคะพี่ว่านทะเบียนนี้เบอร์โทรเขาเลยไปทำบุญไหมพี่ซวยแท้ลบหกองศาเองนะพอสอชิวๆจ้าบางคนนะคะก็บอกว่าขอให้ปลอดภัยส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
ยางแตกบนทางหลวงเกาหลีนะครับ ขับอยู่ดีๆบนทางหลวงไม่ได้เร็วนะประมาณแปดสิบแล้วก็เจอก้อนน้ำแข็งเบ้อเร่ออยู่กลางถนนมันมันมืดมากนะสะดุดปุ๊บ ก็ยางแหกสิครับ หายไปเลยนะ อันนี้ก็ เป็นรถ มาช่วยเหลือนะครับ อันนี้คือผู้ประสบภัยนะครับผู้ประสบภัยร่วม <laughs> โอ้ คือต้องเตือน อันนี้ก็คือ
สลับล้อหลังไปล้อหน้า
ต้องถอดล้อนะก็คือล้อหลังมันแตกก็เลยต้องลากไปนะ อันนี้คือโมโห เออ เราจะสลับเอาล้อหน้าไปใส่ล้อหลังนะครับเพราะว่า มันลากไม่ได้นะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะกว่าจะถึงโซล ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่า โซลชิบหายครับ และนี่คือ เลขทะเบียน ไปซื้อหวยซะนะจ๊ะ แต่ผมซื้อด้วย
สำหรับหนุ่มว่านไฉนะคะหลายคนก็จะรู้จักกันดีค่ะจากผู้เข้าประกวด เอ เอฟ สู่ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะเจ้าของช่องท่องเที่ยวอาสาพาไปหลงค่ะที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนค่ะล่าสุดนะคะเพิ่งแต่งงานกับดาราสาวอายกมลเนตรไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมายังไงก็ขอให้ทั้งคู่นะคะปลอดภัยแล้วก็เที่ยวเกาหลีให้สนุกนะคะ ข่าวสด recap สรุปจบในสามนาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ